ความบังเอิญลูกเราหล่อมากเลย
<laughs>
นะคะวันนี้เลยมีเกมมาเล่นกันซึ่งวันนี้จะเป็นเกมที่ใช้พละกำลัง
ครับ เฮ้ย
นะคะ เรา
ยกน้ำหนักอะไรเงี้ยเหรอ
ยัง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 เล่นกีฬาได้อยู่ไหมฮะได้ข่าวว่าแบบช่วงนี้มีคนดูแลดีไงก็เลยแบบว่าเออนี่หรือเปล่าเลยไม่ต้องใช้กำลังหรือเปล่า
<laughs> นี่ครับผมมาเลยครับอือหือ ใช้กำลังทุกวันครับ
เออ
<laughs>
เห็นไหมคู่เขามันดีไงก็เลยอันนี้หรือเปล่าวันนี้เราเลยมีเกมมาเล่นกับเกมนี้ค่ะสลัดสะบัดค่ะนี่
เฮ้ย ครับ
เกมนี้ง่ายๆพี่จะมี
ครับ
Post-it มาให้ให้หนูเนี่ยติดตามตัวของตัวเองอ่าโดยที่เราจะมีเพลงมาให้ให้เข้ากับจังหวะแล้วก็คือแบบต้องสลัดให้หลุด
ได้ครับ
โอเคปะ
อ๋อ โอเค
ต้องสลัดให้หลุดเราจะเล่นทั้งหมดสามรอบและแต่ละรอบก็มีบทลงโทษ
โอ้ยมีลงโทษด้วยเหรอ
มีลงโทษด้วยจ้าซึ่งแม่แม่เตรียมคิดบทลงโทษเลยนะจ๊ะเพราะทางทีมงานบอกว่าไปฟรีนะจ๊ะแม่ก็คือคอมเมนต์กันเดี๋ยวนี้คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ลงโทษหรอกไม่ได้ลงโทษ
อุ๊ยเธอคิดว่าวันนี้หม่ามีเธอจะช่วยเธอปะ
<laughs> ช่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
วิเธอคิดว่าแบบ character หม่ามีเธอเป็นคนยังไงวะ
ใจดี
ใจดี
ใจดีน่ารัก
น่ารัก
ยอมลูก
ยอบ
<laughs>
แต่แต่แบบเรียกได้ว่าค่าตัวเธอเขาเรียกว่าค่าแบบค่าสินสอดเธอคือพุ่งมากเพราะเขาห่วงเธอมากเลยนะค่าสินสอดเธอแบบขึ้นแบบขึ้นมากเลยนะคะไม่รู้ว่าแบบ
จริงเหรอ ขึ้นตามเงินเฟ้อ
<laughs> ขึ้นตามราคาที่ดิน
<laughs> โอเค
นะคะ มัมมี่ก็คือวันนี้เราจะใจดีกับลูกก็ได้แต่แต่ว่าถ้าความสนุกวันนี้เราก็คือต้องแกล้งลูกนิดหนึ่งนะคะ
อ่า
ขอ Post-it หน่อยค่ะ นี่มาเล่นกันสามรอบสามรอบรอบแรกเป็นคุณกุ๊กไก่
ครับ
รอบสองเป็นคุณหมีแล้วอันนี้ตัวอันตัวนี้ตัวอะไรดี
ครับ อันนี้เป็นหมีเปล่า
หมีตัวอะไรคะ ฮิปโป
ฮิปโปก็ได้
จริงเหรอหมีฮิปโป
หมีอ่ะ
อ่ะสักตัวหนึ่ง
ได้
นะคะเอาตัวไหนก่อนดี เหมือนเหมือนเล่นกับเด็กอนุบาลปะอ่ะตัวไหนก่อนดีครับ
เอา เอาหมีครับหมี
เอาเอาน้องหมีเกมนี้น้องหมีของเราพี่จะให้หนูติดไปทั้งหมดนะคะสิบห้าแผ่น
โอ้เยอะจัง
แปะเลยแบบว่าแปะช่วยกัน
คือมันต้องหลุดหมดใช่ไหม
คืออย่างน้อยขอครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อ่ะหรือถ้าหลุดหมดก็คือได้นะ